ค่ะ วันนี้สวนเกษตร พอเพียงหลังบ้านคุณยายหนูไอริณ ค่ะครึ้มฟ้าครึ้มฝน ค่ะข้าวปลอดสาร ข้าวที่ปลูกไว้ ค่ะก็รอน้ำฝนตกมา กันอีกสักนิดหนึ่ง นะคะ ค่ะก็ต้นมะพร้าว กำลังสวยงาม ค่ะกำลังชูช่อออกสวยงามทีเดียว ค่ะ ข้าวที่หว่านไว้ ค่ะเมื่อเดือนที่แล้วค่ะก็กำลังงอก งอกสวยงามนะคะ รอแต่น้ำฝนมา รอแต่น้ำฝนมา ค่ะคุณตาหนูไอริณก็ เมื่อเช้าตัดหญ้าตามคันนา ตัดหญ้าตามคันนาเพื่อให้เกิดความสะดวกในการเดิน ดูแปลงข้าวในนา แปลงข้าวในนาห้าหกไร่ ที่คุณตาหนูไอริณได้ปลูกไว้ ทานเองนะคะ ค่ะแล้วก็มาดู ที่หลังบ้านมีอะไรมั่งที่เอามาปลูกไหม ค่ะก็เป็นต้นมะนาว ต้นมะนาวนี้รู้สึกว่าแมง จะลงกันนิดนึง ค่ะก็มี ต้นน้อยนา ต้นน้อยนานี่ปลูกอยู่สามต้นนะคะ มีต้นพริก ม่วงค่ะ พริกมะม่วง ค่ะพริกก็กำลัง ค่ะพริกนี้ได้ทานตลอดนะคะก็ได้ทานตลอดเก็บ ตลอด ต้น มะละกอ ต้นกล้วยค่ะต้นกล้วย กล้วยก็เป็นกล้วยกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมทอง ค่ะอันนี้ก็เป็นแก้วมังกร ค่ะแก้วมังกรนี่ได้กินเรื่อยๆนะคะได้กินเรื่อยๆค่ะตอนนี้กำลังออกดอก ตอนนี้เป็นดอกมันนะคะดอกมัน ดอก ค่ะก็ นี่ก็เป็นต้นพริกค่ะพริกปลูกพริกผสมผสานค่ะเกษตรพอเพียง เดินตามพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าของเราไม่อดตายนะคะไม่อดตาย ค่ะผักสดกวนหลังบ้านมีผลไม้รากไม้เต็มค่ะ ค่ะแก้วมังกรที่ เอ่อทานเรื่อยๆค่ะเก็บเรื่อยๆทานนี้เป็นดอกดอกแก้วมังกรที่อยู่ข้างในนะคะ ที่อยู่ข้างใน ค่ะแล้วก็มาที่กล้วยหอมอ่ากล้วยหอมตัวนี้ค่ะ ไม่นานเกินรอก็ คงจะออกดอกออกผลมีลูก มีทุกอย่าง ค่ะหลังบ้าน ค่ะไม่ต้องไปซื้อที่ไหนค่ะนี่เป็นใบมะกรูดนะคะใบมะกรูด ใบมะกรูดค่ะหลังบ้าน ค่ะก็มีทุกสิ่งทุกอย่างในนาข้าวนา สวนหลังบ้านคุณยายหนูไอริณนะคะ ค่ะแล้วก็ข้าวทั้งงอกเป็นมาอย่างไร ค่ะก็จะถ่ายคลิปมาให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะนี่กำลังสีเขียวตะการตาทีเดียว ค่ะก็ คงจะพบกันในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ